โอ้ย มาและบอก ได้และบอกพี่น้องป๊าด ติดเส้นเหนียวเบิดติดกันเบิด อ่ะบ่ว่าไรอย่าห้าง เอาน้ำใส่ก้อนเส้นมันสิเหนียว แล้วจังสบายดีเด้ออย่าเฝ้า เดี๋ยวจะคอยคอยทักทายกันโอ้ ฮ้อนจ้าฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนจ้า อืม ฮ้อนฮ้อนกันเลย ร้อนร้อนกันเลยค่ะ ซอยต้นหอมนิดนึง ไอเราก็กินเก่งซะด้วยสิ ทีนี้ก็อ้วนเลย ดึกดื่นเที่ยงคืนเราก็ตื่นมากิน ทีนี้ก็อ้วนเป็นหมูเลย กระเทียมเจียวนิดนึงค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเอง ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะพอกับอีหลาฟ้าผ่ากินคนลาวสาวพืช วันนี้ฝนตกค่ะ เสียงพัดลมก็เสียงฝนตกด้วย เสียงพัดลมก็เสียงฝนอันเดียวกัน วือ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 วะสัน มาก๋วยเตี๋ยวทำเอง เราคุเลเส้นก่อน เส้นมันแข็งมันติดกันหมดแล้ว หรือเราจะแส่ โอ้ยเส้นมันติดกันไปแล้วพี่น้อง ขนาดว่าเอาน้ำมันเจียวใส่อยู่เด้นี่ มันเป็นจังซี่ละเส้นเล็กน่ะ มันมาติดกัน เส้นมันติดกันนะคะ ขออนุญาตคุเล่ก่อนเด้อค่ะ มาได้ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเอง อุ้ยแซ่บบ่แซ่บก็สร้างกินเลย ผักแก้มมันนี้มีสะระแหน่บักทั่วบักเพชรค่ะ ลูกโดดนั่นล่ะ อีหลามากแบบบีบมะนาวนิดนึง บีบมะนาวหวด เป็นคนมักเปรี้ยวค่ะ ใส่อีก ใส่อีก พริกป่น ตามใจชอบ ไม่ต้องเผ็ดมากเพราะว่าวันนี้เราจะกินกับแกล้มอยู่เราจะเราจะกินแกล้มอยู่นะคะ ฝนตกเป็นใจคักตื่นมาหิวตีหนึ่งละค่ะตีหนึ่งสิตีสองแล้ว ตุน ตื่นมาแป๊บเดียวตุนค่ะ ตุนเนื้อ ตุนกระดูก ทำน้ำซุป มา ซีมคำแรก อืม เว้ยมันก็แซ่บแฮง มันก็แซ่บเลยพี่น้อง อืม ไอเราก็กินเก่งซะด้วยว้าวุ่นเลย ตื่นมากินตื่นมากินอ้วนเหมือนหมูเลย อืม น้ำซุปกระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูเหลือในตู้เย็น ใส่สุดนอนอยู่เห็นบ่ ตัวจิ้มกะปิ สาระเนี่ย ปวดนอนในห้องค่ะ อ่านี่บอเสียงฝั่งห้องฮึ่มอยู่ ฝนตกสองสองขึ้นน่ะ มือขึ้นก่อนกับตก อืม แซ่บพี่น้อง ลูกโดดหน่อย เอาเปาะอยู่ อืม แซ่บ อีหลาเป็นคนมากินเส้นๆ ก๋วยเตี๋ยวบ่ ข้าวเปียกก๋วยจับยวนบ่เอา อืม กระดูกเปื่อยครับ ฝาดสองค่ะ ฟาดสอง ฟาดสองลูกเลย อืม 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 บ่สวง อืม อืม แซ่บ ฝาดสองบ่สวงค่ะ ใช้สาม อืม สามหน่วยไปเลย อืม อืม มันไม่สวงค่ะ อืม เสียดายบ่มีผักสลัด ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยค่ะ ฝนก็ตก เมื่อวานนี่ก็ตก อืม กระดูกตุ๋น เปื่อยครับ ตุ๋นเอง ต้มเอง แป๊บเดียว อืม อืม รุดออกเลย กินแบบง่ายๆ เข้าปากก็ละลายแล้ว กินเบิร์ดปลาผัวก่อนค่ะผัวพอกิน มันไม่ส่วง อืม อืม เหงื่อแตกค่ะฝนตกอยู่เหงื่อแตก เห็นบ่ แซ่บ สวงบ่ปะเนี่ย มีแฮง เริ่มเผ็ดขึ้นมาเลยนิดนึงพี่น้อง เลิศ ฮ้อนเปิดพัดลมอยู่เด้เอาฮ้อน เราจะแห้นกระดูกให้เบิ่ง เราจะแห้นกระดูกให้เบิ่งนะ เปื่อยแห้ง ซดน้ำซุปเพราะว่าน้ำซุปตรงนี้หมดแล้ว มันไข่ไปแล้ว มีแห้งเงา แซ่บ อืมอิ่ม ทายเบิง พี่น้องว่ามื้อนี้อีหลากินบักพริกไปจักหน่วย คลิปนี้คำล่ากินพริกหมดกี่ลูก นะ ไผนับได้หลักมาตอบในเมนเด้อ กระดูกอ่อนแซ่บ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้อีหลาจะได้ลากันไปก่อนด้วยค่ะ อิ่มแล้ว ฝากนอนอีกตอนนี้ตีสาม ฝนตกที่อุดร ไปเลยจ้า บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้อีหลาเลยด้วยจ้า บ๊ายบาย ผู้ใดอยากสั่งซื้อครีมกับทักแชทได้คือเก่าไปจ้าสวัสดีค่ะ อืมมันสว่าง